ไม่ต้องตัดต่อ
แน่นอน
แน่นอนไม่ต้องตัดต่อ
สวยเหมือนเดิม
สวยสวยกว่าเดิมด้วยเพราะว่าพอมันจอเต็มจอขึ้นมา
อ่าสวย
คือสวยไม่สวยเนี่ยจริงๆมันอยู่ที่งานตัวหน้ากากนี่แหละว่าสวยแค่ไหนเนียบแค่ไหนดีไซน์เข้ารูปแค่ไหน
ใช่ว่า ครับ
บางเจ้าผมเคยเห็นมันเหลี่ยมเหลี่ยมนูนๆออกมาเหมือนแบบติ่งอะไรก็ไม่รู้
อืม
แทนที่ตัวจอมันก็สวยนะฮะแต่ไปเจอหน้ากากที่
คือมันมันดูแปลกแยกไปจากของเดิมอืม
คุณภาพไม่ดีอะฮะดีไซน์ไม่ดีคือมันเป็นอยู่ที่คนดีไซน์ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ วันนี้
<laughs>
อี พี พิเศษนะฮะวันนี้
ใช่
อี พี พิเศษเรามาแนะนำเกี่ยวกับ
ก็
เอ่อ Lenovo เหมือนกันนะฮะ
การติดตั้ง
ตัว Lenovo Automotive นะครับ
ใช่ ฮะ
ที่เป็นจอ Android นะฮะ ติดรถยนต์นะฮะ ที่มีมีที่เราแนะนำไปแล้วก็จะมีรุ่นที่เป็น
ครับ
เก้า นิ้วกับสิบนิ้วนะฮะ
เก้านิ้วสิบนิ้ว ฮะ
พอดีว่า มีคำถามเข้ามาเยอะ
ใช่
นะฮะ ท่านบางบางคนอาจจะไม่ได้เล่นเครื่องเสียงก็เลยไม่รู้ว่าอ้าวแล้วใส่จอแล้วจะใส่ยังไง
หลังไมค์มาในเพจของเรา
จอขนาด
ใช่
เก้า นิ้วปกติ
ถูก
แต่วิทยุรถที่ให้มาก็จะเป็น
ก็ประมาณเจ็ดนิ้ว
เจ็ดนิ้ว แปด นิ้วก็เต็มที่ละ
อ่า
อันนี้มี เก้า กับ สิบ แล้วจะใส่เข้าไปได้ยังไง ตัวจอ เก้า นิ้วกับ สิบ นิ้ว มันก็ใหญ่กว่าปกติค่อนข้างเยอะ
ถูก
เราจะใส่เข้าไปในรถยังไง คำถามว่า เอ้ยใส่ยังไง
อืม
ต้องไปดัดแปลงหน้ากากไหม ต้องไปตัดอะไรหรือเปล่า
ใช่
เราก็เลย นำมาให้ดูนะฮะ
อืม
ตัวอย่างบางบางรุ่นนะฮะ มาให้ดูอย่างตัวจอที่ท่านเห็น
ฮะ
<coughs> ที่เราเคยเอามาให้ชมกันนะครับเป็นจอ
อ่าดีวัน
แบบนี้หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
อ่า มันจะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูอ่าเพราะนั้นในช่องใส่ปกติถ้าคุณจะใส่เข้าไปดื้อๆมันใส่ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ แล้วเราทำยังไงทีนี้เขาก็จะมีหน้ากากพิเศษเฉพาะมาสำหรับรถแต่ละรุ่นนะฮะอย่าง
นะ อ่ะ ครับ
Toyota ก็จะมีหน้ากากของ Toyota Honda ก็จะมีนะฮะ
ได้
จะเป็น Honda Accord จะ ซี อาร์ วี จะ ซี เอช อาร์ จะ Toyota เป็น Altis จะเป็นอะไร
อืม
เขาก็มีแต่ละรุ่นมาเลย
ก็มี ครับ
ซึ่งเราก็แค่ซื้อตัวจอนี้ไปนะครับแล้วเราก็ไปซื้อตัวหน้ากาก
ครับ อืม
หน้ากากเฉพาะ ซึ่งก็มาใส่ด้วยกัน
ถือว่า replace ถอดหน้ากากเดิมออก
ใช่ ถอดชิ้นเดิมออกก็จะชิ้นใหญ่หรือจะเล็กกันแต่ละรุ่นก็เอาออกปุ๊บ
อ่า
เราก็ไปซื้อตัวจอเสร็จแล้วก็ตัวหน้ากากชิ้นใหม่ แล้วก็สวมรวมกันเข้าไป
อืม
แล้วก็สวมกลับเข้าไป
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะหนึ่งคำถามก็คือไม่ต้องตัดต่อ
แน่นอน
แน่นอนไม่ต้องตัดต่อ
สวยเหมือนเดิม
สวยสวยกว่าเดิมด้วยเพราะว่าพอมันจอเต็มจอขึ้นมา
อ่าสวย
คือสวยไม่สวยเนี่ยจริงๆมันอยู่ที่งานตัวหน้ากากนี่แหละว่าสวยแค่ไหนเนียบแค่ไหนดีไซน์เข้ารูปแค่ไหน
ใช่ว่า ฮะ ครับ
บางเจ้าผมเคยเห็นมันเหลี่ยมเหลี่ยมนูนๆออกมาเหมือนแบบติ่งอะไรก็ไม่รู้
อืม
แทนที่ตัวจอมันก็สวยนะฮะแต่ไปเจอหน้ากากที่
คือมันมันดูแปลกแยกไปจากของเดิมอืม
คุณภาพไม่ดีอะฮะดีไซน์ไม่ดีคือมันเป็นอยู่ที่คนดีไซน์เขาจะดีไซน์ออกมาให้เข้ารูปสวยอะไรเนี่ยมันมันอยู่ที่ความชำนาญ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น อย่างตัวนี้ผมเอามาให้ชมสองตัวนะครับ
อืม ครับ
ก็ อย่างอย่างนี้อันนี้เป็นจอเก้านิ้วนะฮะเก้านิ้วก็จะใหญ่กว่าปกติอยู่แล้วนะครับก็จะสวมเข้าไปนะฮะ
อย่างนี้ อ่ะ เอาเลย อืม
จะมีปีน็อตเนี่ยจะใส่น็อต
อ่ะให้ดูด้านหลังหน่อย
นะฮะจะไขน็อตข้างหลังสี่ตัว
อืม
นะฮะเอาตัวจอใส่เข้าไปปุ๊บก็เรียบร้อยมันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้
ใช่ แต่ยิ่งอย่าง
เราก็เข้าไปสวนสวมเข้าไปที่รถเดิมได้เลย
ใช่ แล้วก็ขันน็อตใส่
ใช่ติด
ปิดกิ๊บ นะฮะ
ติดตั้งง่ายต้องบอกว่าติดตั้งง่ายแล้วแล้วที่ที่ตัวจอก็จะมีปลั๊กเฉพาะ
อืม ของเขา อันนี้ก็คือเสียบเลยโดยไม่ต้องไปตัด
ของรถแต่ละรุ่นใช่ก็แจ้งเขาไปว่ารถรุ่นไหนอะไรยังไงเขาก็จะมีปลั๊กเฉพาะแต่ละรุ่นมาถึงก็ไปเสียบปึ๊บ
สายให้วุ่นวาย อืม ครับ อืมและอย่างของของ
เสร็จติดตั้งง่าย
Lenovo เนี่ย ด้วยความที่เป็นจอ Android ไม่มีภาคเครื่องเล่น
ครับเพราะฉะนั้นมันตัวจะสั้นนะฮะ
เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าบางบางมาก อ่ะ ผมให้ดูอย่างนี้ดีกว่า บางไหม บางนะ อ่า ไซส์มันอาจจะประมาณหนึ่ง
ครับ
หนึ่งจุดห้าดินอ่าประมาณนั้น
นิ้วครึ่งอะไรเงี้ยฮะนิ้วครึ่งแต่
เนี่ย ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ แล้วก็ช่องต่อต่างๆ เขาก็มีมาเสร็จสรรพ
ใช่พอร์ตพอร์ตเสียบต่างๆมันก็จะอยู่ที่นี่หมดเลยจะเป็นอุปกรณ์อะไรที่มาเสียบพ่วงเพิ่มเติมมันก็จะอยู่ตรงนี้หมด
อืม ฮะ ใช่ เพราะนั้นเดิมๆ
นะครับ
ก็คือสลับสายเสียบจึ๊กเข้าไปก็จบ
ใช่ ใช่ อย่างนี้กลุ่มพวกรถเล็กทั้งหลายรถ city car รถ
อืม เนี่ย
ไซส์กลางรถไซส์ใหญ่แต่ถ้าเป็นอย่างกลุ่มรถ รถแวนรถตู้ก็จะเป็นเนี่ยลักษณะนี้อันนี้ก็จะมาให้ชมเหมือนกันอันนี้ฮะ
อืม ฮะ โอ้นี่เนียนนะ
อย่างเงี้ย อย่างนี้ก็จะมีมีหลายหลายรุ่นอย่าง
อืม เนี่ย
Toyota Alphard อย่าง Hyundai เอช
อืม ครับ
วัน อย่างกลุ่มรถที่ขายดีๆทั้งหลาย
อันนี้เป็นรถสไตล์พวกเนี้ยอืม
อันนี้ผมต้องตอบตรงว่าจะไม่แน่ใจนะครับแต่หน้าตามันก็คล้ายๆเป็นญี่ปุ่นเนี่ยนะนะฮะแต่สวยสวยมากนะฮะ
ดูเนียนอ่ะเออดูเนียนเลยดูเนียน ฮะอันนี้น่าจะเป็นสิบนิ้วไหมคุณภควัต
ตัวนี้สิบนิ้ว
สิบนิ้วนะฮะ
นะฮะก็จะใหญ่เต็มจอแบบนี้เลยนะครับ
อ่า แล้วก็เนี่ยแค่เอาไปเสียบเข้าไปในจุดเดิมก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บล็อกเสร็จจบ
ให้เห็น ใช่ แล้วทุกอย่างเราก็จะ control touch screen ได้ที่จอเลยนะฮะอย่างตัวนี้ดูแอปพลิเคชันจะ
อืม
touch screen
อ่า ก็สวยงามแล้วก็ลื่นไหล
นะฮะ ส่วนวิธีการใช้งานอะไรเนี่ยก็สามารถเข้าไปชมได้ในคลิปที่เรามีทยอยลงนะครับ
อ่าที่เราทยอยนำเสนอให้ดู
ก็ใช้งานในด้านต่างๆ part ต่างๆของ Android นะฮะ
ครับ
ก็เนี่ยที่บอกน่าสนใจน่าสนใจ
อืม ครับ